สวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนนี้มีบุญก็ได้เวลากินนมแล้วเนาะจ้ะหิวนมจ้ะหิวนมเบิ่ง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 เพิ่นเฮ็ดที่เบิ่งกวดนมเพิ่นจ้ะ กวดนมกวดนมน้องมีบุญ หิวนมเนาะจ้าเนาะเอามาป้อนนมมีบุญนำกันจ้าพี่น้อง โอ้ยเหีย มีบุญกินนมจ้าพี่น้องจ้า น้องมีบุญหิวนม โอ้ยปวดแขนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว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 เอาไหมเอาไหมอ่ะอ่ะอ่ะเอามามา หิวแห้งพี่น้องหิวแห้ง มาเด้อจ้ามาเบิ่ง งัวกำพร้าหิวนม จ้ะ กินเก่งแฮงบ่อ้วนโอ้ย ลูกชายอิหยังเกาะซุปเปอร์แมนจ้ะนี่ เพิ่นเป็นลูกของซุปเปอร์แมนเนาะจ้ะเนาะ หลานของซุปเปอร์เอ็กซ์ แม่นบ่บุ เพิ่นว่าซั้นล่ะ หิวนมจ้ะหิวนมแห้ง มีบุญหิวนม กินนมแล้วนี่ก็เอาออกจากคอกเพิ่นก็ไปหาหมู่จ้ะ ไปเล่นนำหมู่ฮอดยามมื้อเที่ยงก็คืนมาจ้ะ คืนมากินนมแล้วก็มานอนอยู่ในคอกคือเก่า เข้าคอกนอนจ้ะยามมื้อเที่ยงยามมื้อเที่ยงบ่ไป เมื่อยบ่ไป จ้ะ แต่ว่ายามมื้อเที่ยงเอิ้นเพิ่น เอิ้นว่ามากินนมเพิ่นก็สิมาแล้วจ้ะ เด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ น้องมีบุญแหน่เด้อจ้าพี่น้อง มาแชร์ชีวิต คนเลี้ยงงัวให้เบิ่งงัวกำพร้าแม่ บ่แม่นกำพร้าแม่ดอกแม่เพิ่นก็มีอยู่เพิ่นผ่าคลอด เพิ่นผ่าคลอดเนาะเพิ่นบ่ได้กินนมแม่แม่บ่มีนมให้กินแล้ว เราก็เลยต้องซื้อนมให้กินเอาพี่น้อง ฝากช่องใหม่แหน่เด้อจ้างัวน้อยลีโอ เพิ่งหัดเฮ็ดเนาะจ้าเนาะ อยากมาอัปเดต งัวกำพร้าให้เบิ่งว่าเพิ่นสิใหญ่บ่เพิ่นสิเป็นจั่งใด เอ้านั่นกินหลายหลายแค้นนม โอ๊ยเอาเอาเอา กิน แห้ง ในขวดหนึ่งสิหมดแล้วพี่น้องคราวเดียว ในคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้องจ๋ามาถ่ายให้เบิ่งซื่อๆถ่ายเบิ่งตอนเพิ่นหิวนมเพิ่นมึนแรง สอบอิหยังนำมื้อนี้นี่นำมื้อนี้เพิ่นสิซนหมดเลยจ้ะคันเพิ่นหิวเพิ่นบ่ได้กินดั่งใจ คลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้า สวัสดีจ้า